อ p พสองบทสวดจุลละชัย,ยะปะระกอน,นะโมเมพุทธ,ธเตชะสารัตะนะตะยะธรมมิกาเตชะปะสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพรมมาจะอินทาจะ จะตุโลกาคัมภีรัคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพลัมชัยยะปฏิทิพะวันตุเตช,ยชยัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทติอุทธีนทิณธิชัยชยะชัยยะขคนละตนละนิใสนิใจใสเสน,นะเมรุราชพระนรชีชัยชยะชัยยะคัมภีระสงพี นาเคนพระนาคีปิสัจะภูตะกาลีชยยะชยยะทุนนิมิตารูคีชยยะชยยะสิงคีสุธาธาณุขะชาชยยะชยยะวัลุนณุขะสัตตาชยยะชยยะจำปาทินาคกุละคันถุกชยยะชยยะคัจฉคุณนตุรงสุกะละผุชงสีหะพยกคตีปาชยยะชยยะวัลุนณุขะยาตาชิตะชิตะเสนารี ปุณณสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะพระรณีตะเลสธาสุชยาชยะชยะพระรณีสันตินสธาชยะชยะมังกรราัรยาพรวเคชยะชยะว่าลุนนักเคชยะชยะรักษเสสุรทุชเตชาชยชยพลัมเมนทะ ขณะชยชะยะราชธิราชศาสชัยชยชยะปตวิงสับพังชยชยะอรหันตาปจเจกพุทธสาวังชยชยะมเหสุโรหะโรหิริเทวาชยชยะพรามาสุรโคชยชยะนาโควิรุทธาโกวิรูปะโคจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวัลุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทะตต รัตโกอาถาระสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทะโยอิสินโนสาวกการสัพพาชายละลโมพระวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโฆจทะทัศปะโลจะชยะกังเอเตนะชย,ยะเตเชนะชย,ยะสุติพระวันตุเตเอเตนะชย,ยะเตเชนะโหตุเตชย,ยะมงาางังค์ลัง ชยโยปิพุทธสสะสิริมตโตอยังมารัสสะจะปปาปิมตโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตะทับผมะฆนามเหติโนชยโยปิพุทธสสะสิริมตโตอยังมารัสสะจะปปาปิมตโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตะทาอินทะนามเหติโนชยโยปิพุทธสสะสิริมตโตอยงมารัสสะจะปปาปิมตโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะ ตถาเทวะขนาเมหสีโนชายโยปิพุทธสัจสิริมัตโตไอยามมาลสัจจะปาปิมัตโตปะลาชายโยอุโคสยามภูธิมันเตปะโมทิตาชยะตถาสุปันนะขนาเมหสีโนชายโยปิพุทธสัจสิริมัตโตไอยามมาลสัจจะปาปิมัตโตปะลาชายโยอุโคสยามภูธิมันเตปะโมทิตาชยะสัพเนะคะขนาเมหสีโน ชยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาราจจปปาปิมโตปราชโยอุควายมพุ้ที่มันเตปโมทิตาชยตถาสภัมะคะนาเมหสิโนชโยปิททิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชยโยหุหิชยสุชยะมังคะเลอปราชิตตปัลลังเกติเซ พระวิโมกขะเลอภิเษเกสพระพุทธนางขับประตประมทติสุนัขัดตังสุมังขลังสุปะาตังสุหุติตังสุขโนสุหุตหโตจะสุยตถังพมะจาริสุปะทักขินางกายะกัมมังวจากัมมังปะทักขินางปะทักขินางมโนกัมมังปณิธิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตะวานาละพันตัเหปะทักขนเนตอตถาละทาสุกิตาวิรุษหาพุทธศาสนเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสเพ ยติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอัจิงิฐานเนอคิกอธิกตาธิคาย,ยุก,กาสะทาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพธาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินศสาสนานังยากาติปัต,ตถานาเตสังสพเพปูเรนตุมนโนรกา ยุตตะการเลปวัตสันตุวัตสังวัสาวลาหากาลกคกาปุจปจุทะวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหังบทสวดธรรมะนิยมสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภะกะวาสาวัตถิวิหารติเชตะวะเนอนาคับปินทิกัสอาลเม ตัลลโคภะควาพิคุอัมมันเตสิพิขโวติพระทันเตสิเตพิคุภะควาตูปัจจสุสุภะควาเอตตะทาวุจะอุปทาวาพิขเวตถา,ากตานังอนุปทาวาตถา,ากตานังถิตาวะสาธาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสเพสังขานิตตติ ตั้งแต่ท้าก็ตตอภิสัมพุชติอภิสเมตติอภิสัมพุชิตว่อภิสเมนวาอภิสเมนตว่าจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวะัละติ วิพัชติอุตานีกโลติสเพสังคาลานิจติอุปทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปทาวาถาคตานังติตาวาาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังคลาทุกขติตังตถาคตูอภิสัมภูจติอภิสัมเติอภิสัมภูจตวะ อพิสมณตว่าอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวัลติวิภชาติอุตตาเนกาโรติสเพสังขาราทุกขัติอุปทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปทาวาอตธาคตานังหิตตาวะสาธาตุทมธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสเพธรรมะนัตตาติตั้งธาคตวอภิสมพูชติอภิสมเมติ พิสัมพุชิตตวะพิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวัลติวิภาชาัชติอุตานีกโรติสเพธมานัตตาติอิทอัสมโวจะพระกวะอัตมะนาเตพิกูพระกวโตภพาคิตังอภินนคุนติ